เชื่อว่านะคะ ใครหลายๆคนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับผักชนิดนี้เป็นอย่างดีละค่ะ เพราะว่ากำลังเป็นที่นิยมกันเลย เห็นเหี่ยวๆแบบนั้นนะคะ แหมพอเอามาแช่น้ำเท่านั้นละค่ะ ฟูขึ้นมาเลยนะคะ เขาบอกว่าต้องแช่น้ำประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ วันนี้สายรุ้งก็เลยจัดไปเลยค่ะ แช่น้ำไป สาม ชั่วโมง ตั้งใจว่าจะเอามาตำใส่กุ้งสดแซ่บๆนะคะ เขาเรียกว่าผักก๊งฉ่ายหรือผักงูเขียวนะคะ ที่คนจีนหรือคนเกาหลีอะค่ะ เขาเอามาเป็นเครื่องเคียงหรือก็เอามากินสดๆละค่ะ วันนี้ก็ตั้งใจว่าเออเอามาตำใส่กุ้งสดแซ่บๆดีไหมเนาะอยากกินลองกินเห็นเขากินแล้วกรอบกรอบนะคะ ก็เลยจัดไปเลยสิคะ เอากุ้งออกมาล้างทำความสะอาดแช่โซดาให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ทั้งพริกสดพริกแห้งค่ะ ใส่น้ำปลาร้าเยอะมากเลยนะคะ ก็จัดไปตามความเผ็ดของเราความแซ่บของเรานั่นแหละค่ะ เนี่ยล่ะค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เอาเอาตรงๆนะคะ หน้าตาเขาแบบดีมากอะค่ะ หน้าตาแบบน่ารับประทานสุดๆ ขนาดกลับมาพากย์เสียงตอนนี้นะคะ ยังมีความอยากกินอยู่อีกเลยค่ะ อุ้ยกรอบมากๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนไปฟังความกรอบของเขานะคะ อันนี้เป็นคลิปจริงๆ คลิปสดๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะ สายรุ้งไม่ได้ลดเสียงหรือเบาเสียงแต่อย่างใดเลยนะ แล้วก็ไม่มีไมค์ด้วย เอาตรงๆความกรอบนี้แบบว่า โอ้โห กรอบจริงๆค่ะ กรอบกรอบ <laughs> ต้องพูดแบบนี้นะคะ ส่วนรสชาตินะคะ เขาก็จะมีกลิ่น มีกลิ่นนิดนึงนะ สายรุ้งว่ามีกลิ่นแบบเหมือนชาเขียวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มันมีกลิ่นออกมานิดๆนะคะ แล้วก็บาง บาง บางเส้นก็ไม่มีกลิ่น มันอาจจะเป็น อ่า กลิ่นเฉพาะตัวของเขาก็ได้เนาะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่โดยรวมแล้วรสชาติอร่อยค่ะ ไม่ผิดหวังนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะไปซื้อมาทาน ซื้อมาตำนะคะ ก็ลองดูนะคะ รสชาติอร่อยจริงๆค่ะ ก็ยังเหลืออยู่ในตู้เย็นอีกนะคะ เป็นกล่องเลย ก็แช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวตั้งใจว่าเดี๋ยวจะลองเอามาผัดดูซิว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ลองไป search ดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ เขาบอกว่าเอามาทำเป็นเครื่องเคียงก็ได้นะคะ เอามาผัดใส่กุ้งใส่หมูอะไรก็ได้นะคะ ก็จะลองทำดูหลายๆอย่างดูซิว่า รสชาติเขาจะอร่อยเหมือนตอนที่เราตำใส่กุ้งสดแบบนี้หรือเปล่านะคะ อันนี้คือเอาตรงๆนะคะ เข้ากันมาก เหมือนเส้นมะละกอที่เราแบบว่าเอาไปแช่น้ำแข็งใช่ไหมคะ แล้วเส้นมะละกอเขาก็จะกรอบๆประมาณนั้นละค่ะ แบบว่า กินแล้วหยุดไม่ได้อะทุกคน กินแล้วหยุดไม่ได้อะค่ะ วันนี้สายรุ้งก็ใส่พริกซะเผ็ดเลย โอ้ย จะบอกว่าเผ็ดมาก ปกติไม่เคยทานเผ็ดอะไรประมาณนี้นะคะ ปกติก็ใส่พริกแค่เม็ดสองเม็ดอะไรเงี้ย แต่วันนี้เล่นซะเผ็ดเลย อุ้ย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ